สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ภูครับ หลวงปู่ภูพิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์ห้ามสมุทรนะครับ ครับ ปางห้ามสมุทรนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ จริยานในการรับชมและฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับหลวงปู่ภูวัดอินทร์นะครับ เป็นพระที่สวยมากนะครับ มันมีสองโซนเนื้อด้วยกันนะครับ เหลืองอมขาวครับ แล้วก็อมเหลืองครับ ขาวอมเหลืองครับ องค์นี้ขาวอมเหลืองครับ ดูและชมครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญนะครับ พิมพ์ห้ามสมุทรหรือพระทุกพิมพ์นะครับ ของหลวงปู่ภูนะครับ ท่านจะมีคราบเหนอะนะครับ เห็นไหมครับคราบเหนอะครับ รอยยุบของความชื้นของมวลสารนะครับ เวลาเขาหดตัวก็เป็นคราบเหนอะครับ คล้ายๆหนังช้างย่นนะครับ หนังช้างครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ปรางนี้เขาเรียกพิมพ์ปรางห้ามสมุทรนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ หลวงปู่ภูมิมีหลายพิมพ์มากนะครับ พิมพ์ถืออุ้มบาตรก็มีนะครับ มีหลากหลายพิมพ์อยู่นะครับ ดูครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ ความคมชัดลึกต่างๆและความคมชัดเนื้อหาสาระต่างๆนี่ ท่านต้องชมให้เข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ เพราะพระนี่มันมีหลากหลายฝีมือนะครับ ครับ พระถอดพิมพ์ถอดยังไงมันก็ไม่เหมือนแล้วครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญที่สุดก็คือซุ้มต่างๆนี่ครับ ท่านต้องดูให้แม่นนะครับ องค์พระนะครับ คราบเหนอะคราบขาวคราบนวลนี่ครับ ความแห้งของ มวลสารครับ พระร้อยกว่าปีนะครับ100 ปีเศษครับ มันมีมวลสารเก่าผสมด้วยนะครับ ท่านเห็นไหมครับมวลสารเก่าที่เขาท่านตำใส่นะครับจะเป็นวันพับหรือเป็นบางขุนพรหมหรือจะเป็น พระของท่านที่แตกหักท่านเอามานำมาตำและบดใส่ครับ มันจะเป็นเนื้อกากๆข้างในนะครับ ดูนะครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดเจนนะครับ ผมไม่ได้แอบแฝงนะครับ ดูครับ ความคมชัดครับ พิมพ์ห้ามสมุทรครับ ดูครับ อยากชมมาชมองจริงได้นะครับ ชมได้ทุกเมื่อเชื่อวันเลยครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น2ครับ ร้านบารมีอาจารย์โรพระเครื่องครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ครับพระผมไม่ได้เป็นสายตรงสักอย่างนะครับ แต่ผมเก็บทุกอาจารย์ครับ ที่ผมชอบในประวัติที่ผ่านมานะครับ แล้วความประวัติของท่านครับด้วยความชัดเจนและความแท้ครับ ไม่ได้เป็นสายตรงเอาของเก๊มาลงนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปเจาะจงด่าใครว่าใครนะครับ ใครจะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ ครับทำดีได้ดีครับ ทำไม่ดีก็ได้สิ่งนั้นแหละครับ ครับ ฟังและชมครับคาบเดือนนี้สำคัญนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ พิมพ์พางห้าห้ามสมุดนี่ครับ นี่ครับพระผมทุกองค์ที่ลงในคลิปเป็นพระส่วนตัวผมนะครับ สะสมมาเกินเวลากว่าตั้งสะสมตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ เกินกว่า50 ปีนะครับ บางคนยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำครับ มาสร้างสตอรี่แล้วพูด เป็นเทวดงเทวดาอยู่นะครับ มันไม่ใช่นะครับ ท่านต้องฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจนะครับ พิจารณาอย่างเข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ ใช้สติและปัญญาครับ สติมาปัญญาเกิดครับ ครับ ความรู้มันไม่เท่ากันหรอกครับ คนนะครับ บางคนก็อัจฉริยะดีนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ บางคนก็ค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆซึมครับ ฟังครับ เชื่อหูไว้หูนะครับ ผมไม่ให้ทุกท่านเชื่อผมนะครับ ท่านพิจารณาด้วยครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็มาเล่นตามผมนะครับ นี่คิมพิมพ์ห้างปางห้างสมุทรครับ นี่ครับ ดูพิมพ์ทรงสา ดูพุทธลักษณะครับ บัวครับ นั่งอยู่บนบัว ยืนอยู่บนบัวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่คือหลวงปู่ภูวัดอินทร์ครับ วัดอินทรวิหารครับ ครับ ท่านเป็นสายสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ครับ สมัยก่อนนี่พระพวกนี้ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่หรอกครับ ครับ แต่ปัจจุบันนี้เป็นพระที่หายากครับ นักสะสมบางคนเขาไม่เคยเอาออกมาใครดูหรอกครับ ครับ แต่บางคนพอนึกได้อยากจะได้อยากจะขายทำเป็นพระแก้วออกมาลงครับ ดูท่านต้องพิจารณานะครับ พิจารณาเข้าใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่าฟังผมนะครับ ให้พิจารณาอย่างมีสติครับ และปัญญาของท่านเองครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับ พระผมจะเอาอยู่ใกล้ๆช่องให้ท่านดูครับ ชัดไหมครับ ดูให้ชัดๆนะครับ พระนะครับ ครับ ผมชัดลึก ถูกพุทธลักษณะถูกต้องทุกอย่าง มันถึงจะเป็นพระแท้ได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อย่าฟังสตอรี่อย่างเดียวนะครับ ของผมก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ ให้พิจารณาอย่างมีสติครับ และปัญญาของท่านเองนะครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบความเก่าครับ คราบรอยเนื้อเก่าครับ ความแห้งต่างๆครับ ท่านชมพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ ผมเข้าใจในตัวท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ มีสติและปัญญานะครับ แต่พิจารณาให้มันถูกทางครับ อย่าไปฟังเขาเราจังเขามาครับ ครับ เพราะทุกวันนี้มันเป็น มีเรื่องมีเงินเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวพันนะครับ สตอรี่มันเยอะนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับครับส่วนผสมมวลสารเก่าครับการยุบย่นย่อการแห้งความแห้งของมวลสารครับ รอยเหนอะต่างๆนี่สำคัญมากนะครับนี่ครับรอยเหนอะครับ ผมชี้ให้ชัดๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยครับ นี่ครับ ความเก่าครับ ความแห้งครับ พระสดๆแห้งกระด้างกระด้างไม่ใช่ครับพระเก๊ครับ พระถอดพิมพ์นะครับ ท่านไม่ต้องฟังผมอย่างเดียวแล้วครับพิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ แต่ใช่เราจึงมาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้นะครับ ครับ ดูดีๆครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับมาชมด้านข้างกันครับ ครับเห็นไหมครับขอบข้างครับ ดูนะครับ นี่เป็นส่วนบนที่ตัดมีดตัดลงครับนี่กดลงเวลากดลงครับ การกดแรงก็ยุบย่นย่อนะครับ ปมปวกกับมวลสารความแห้งยังไม่มีมันก็หดตัวนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ดูนะครับหลวงปู่ภูนี่ครับ ขอบตัดด้านล่างนี่ครับทิวล่างนี่ครับ เขาจะยุบย่นย่อนะครับ ส่วนบนจะคมชัดอยู่นะครับ เกือบจะเป็นคล้ายๆกันทุกองค์นะครับคล้ายๆนะครับ ไม่ใช่เหมือนแต่ทีเดียวนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับใช้หูฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับฟังครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ครับการยุบย่นย่อต่างๆความเก่าและมวลสารเก่าต่างๆท่านต้องพิจารณานะครับ หาให้เจอด้วยนะครับมวลสารเก่าครับ ครับจะเป็นวัดพระหรือวังคุณพรหมแตกหักครับ หรือจะเป็นพระของท่านที่ทำแล้วไม่สำเร็จท่านก็มาตำใส่บทแล้วครับ ครับองค์ที่ไม่สวยครับองค์กระเทาะกระเทาะหักครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้ขาวอมเหลืองนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เป็นพิมพ์ห้ามสมุทรนะครับปางห้ามสมุทรครับ ครับสวยไหมครับ คมไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมเปิดอยู่ที่ตึกแดงจังชั่นครับ อยู่ที่ตึกแดงจังชั่นครับชั้น2ครับร้านมณีอาจาโรครับ มาแวะชมได้นะครับ ครับชมอย่าง รับชมฟรีครับ ชอบใจค่อยคุยกันครับ ชอบอย่างไรเรามีทุกพิมพ์ครับพระที่เราลงในคลิปของเราเนี่ย เกือบ500พิมพ์แล้วครับเกือบ500คลิปแล้วครับ ครับเปิดดูเลยครับ ครับ ดูครับดูให้เข้าใจดูตัวท่านเองครับ การยุบของมวลสารนี่ครับ การความคาบเนินนี่องค์มีความสำคัญในการประกอบพระแท้ไม่แท้ด้วยนะครับ ถ้าคาบไม่หนีท่านเลิกเลยครับ ครับความนวลไม่มีก็เลิกครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจเลยครับ ครับสวยไหมครับใช่ไหมครับชัดไหมครับใช่ไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เรายังมีเยอะครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ